สู้จนตัวตายก็ไม่รวยถ้าอาชีพขัดกับดวง ก่อนทำการค้าถามฟ้าปรึกษาดิน สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อาจารย์มงกุฎโหรดวงขุมทรัพย์มารับใช้ท่านผู้ชม ดวงธุรกิจการงานการเงินโดยเฉพาะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีครับ ปักแรกของเดือนธันวาคม ชาวราศีสิงห์ ปรากฏการณ์ใหม่ที่ดวงชะตากำลังเข้าสู่จุดเปลี่ยนแปลง มาคุยกันนิดนึงครับ เรื่องของธุรกิจการงานธุรกิจการค้าเนี่ย จริงๆแล้วเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับการพิจารณาดวงชะตานะครับ คนเราถ้าไม่มีเงินใช้ไม่มีความมั่งคั่งเนี่ย การพึ่งพาตัวเองก็ยังยากลำบากเลยครับ แต่ถ้าเรามีทรัพย์ มีเงินใช้มีความมั่งคั่ง เราก็เป็นที่พึ่งของตัวเองได้แล้วก็เป็นที่พึ่งของทุกๆคนที่เรารักได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นใน เกณฑ์ดวงเนี่ยถ้าผมให้น้ำหนักพูดคุยกัน ช่วงเวลาอย่างนี้คงหนีไม่พ้นเรื่องของพระราหูที่เพิ่งย้ายใหม่ๆครับ ท่านผู้ชมครับดาวพระราหูไม่ใช่ดาวที่อันตรายอะไรเลยนะครับ ดาวพระราหูคือทางลัด ดาวพระราหูคือวันหยุดวันพักผ่อน ดาวพระราหูคือความบันเทิง ดาวพระราหูเป็นดวงดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องลี้ลับศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์นะครับ ดาวพระราหูย้ายใหม่ๆย้ายจากราศีเมษไปสู่ราศีมีน ส่งผลกระทบให้บรรยากาศใหม่เกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ บรรยากาศใหม่ตรงนี้เนี่ยเป็นบรรยากาศที่ เอื้อเฟื้อต่อการเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งครับ ใครที่มีสุขภาพย่ำแย่ มีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพอยู่ บัดนี้เกณฑ์ดวงชะตาตกอยู่ในตำแหน่งอายุบวะ นะครับอายุบวะตำแหน่งที่แปด ภาษาไทยดึงคำนี้มาใช้ ฟังแล้วไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ ภาษาไทยใช้คำว่ามรณะภพ นะฟังแล้วเนี่ยตายอย่างเดียวเลยครับ แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยในโหราศาสตร์อินเดียเนี่ย ไม่มี คำนี้นะครับไม่ได้ใช้คำนี้ใช้คำว่าอายุบวะ สภาวะแห่งการเอาใจใส่เรื่องอายุของเรา คนที่เอาใจใส่เรื่องอายุก็คือคนที่ เวลาหนุ่มก็รู้ว่าตัวเองหนุ่ม เรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับคนหนุ่มเราก็ตั้งใจทำเรื่องนั้นนะครับ เวลาเราอายุกลางคนเราก็เอาใจใส่กับกิจกรรมของคนอายุกลางคน งานใดๆที่เป็นงานคนหนุ่มก็ไม่ต้องไปทำมัน ถ้าใครสู่อายุปัจฉิมวัย อายุของผู้ใหญ่แล้วนะครับ เราก็เอาใจใส่ตามความเป็นจริงว่ามันมีอะไรที่ต้องเลิกทำและมีอะไรที่ต้องทำตามวัยของเรา อันนี้คือเนื้อวิชาโหราศาสตร์อินเดีย คนไหนก็ตามที่ดวงชะตาเข้าพ้องกับอายุบวะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ได้รับคำเตือนว่าตอนนี้เธออายุเท่าไหร่ อะไรควรทำบ้าง อะไรควรเลิกทำ ชาวราศีสิงห์ บัดนี้เป็นอายุบวะของดาวพระราหูครับ ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ ไม่ว่าเราจะเป็นหนุ่มเป็นสาวหรือเป็นผู้ใหญ่วัยปลายคนก็ตาม ดาวพระราหูกำลังบอกเรา โดยเฉพาะการย้ายใหม่ๆเนี่ย กำลังบอกเรา กำลังเตือนเรา กำลังส่งแมสเสจมาบอกเราว่า อะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องเร็วๆนะ เรื่องที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว อะไรก็ตามที่มันเป็นทางลัดของชีวิต อะไรก็ตามที่มันเป็นเทคนิควิธีที่ทำให้ทุกๆอย่างเป็นไปได้ ทั้งๆที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้ เช่นคนมีรายได้น้อยครับท่านผู้ชม แล้วกู้บ้านราคาแพงผ่านนะ หรือว่ามีรายได้ไม่มาก แต่ก็ไปกู้หนี้ยืมสินที่มีมูลค่าสูงผ่านด้วยเทคนิควิธีบางอย่าง ที่มันอาจจะช่วยเขาได้ก็จริง แต่เขาก็ต้องยืนเขย่งขาแบบนั้น ลำบากแบบนั้น เหนื่อยยากแบบนั้น ไปตามเหตุปัจจัย ดาวพระราหูกำลังส่งสัญญาณเตือนว่าอย่าทำนะ อย่าทำ ถ้าทำแล้วจะเจอกับอะไร ดาวราหูไปอยู่ในตำแหน่ง Eight House นะ ตำแหน่งบวะที่แปด หรืออีกชื่อหนึ่งเขาก็เรียกว่านะ เรียกว่าเป็นตำแหน่งที่เป็นความเสียหายทางสุขภาพร่างกาย แต่อันเนี้ยในดวงที่คุยกันอยู่เนี่ยไม่ได้ไม่ใช่ว่าคุณจะเจ็บจะป่วยจะไข้นะ เป็นเรื่องของการหาเงินหาทอง เป็นเรื่องของการมีรายได้ ใครก็ตามที่อยู่ราศีสิงห์แล้วคิดว่าจะเข้าสู่กระบวนการกู้หนี้ยืมสินนะ ใครมีหนี้มีสินแล้วจะกู้เพิ่ม ใครที่มีเงินรายได้น้อย แล้วกำลังมองหาวิธีที่จะแบบทำเป็นเทคนิควิธีเป็นเคล็ดลับเป็นการรู้จักคนนั้นรู้จักคนนี้ใช้เส้นหรืออะไรก็ตาม เพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ใหญ่โตกว่าตัวเองโดยความสามารถอะนะ ต้องไม่ทำนะครับ เพราะว่าถ้าทำแล้วเนี่ยมีโอกาสไปไม่รอด ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีครึ่ง พระราหูจะเป็น Eight House กับชาวราศีสิงห์เป็นอายุบวะ เป็นอย่างเนี้ยปีครึ่ง ถ้าคนรู้จักฟ้าดินรู้จักดวงดาวรู้จักตัว รู้จักพอประมาณเนี่ย บรรยากาศจะไม่เลวร้ายจะไม่มีอะไรเสียหายเลยในปีครึ่งนี้นะครับ แต่ถ้าใคร ฝืนกำลังตัวเองนะ ซึ่งมันเป็นบรรยากาศที่ต่อเนื่องกันจากตอนที่ท่านยังไม่ย้ายเนี่ยเราฝืนมาแล้วเราเขย่งมาแล้วเราทำเกินตัวไป มากแล้วถ้าเรายังทำต่อโดยไม่รู้ว่าดวงดาวเขาเปลี่ยนจังหวะแล้วเนี่ย มันจะเป็นหนี้เป็นสินแบบแก้ไขไม่ได้ สุดท้ายเราต้องสูญเสียสิ่งที่เราอยากได้อยู่ดีเพราะฉะนั้นอย่าฝืนทำโดยเฉพาะชาวราศีสิงห์ลีโอนะครับเวลานี้ควรทำอะไรรู้ไหมเวลานี้เมื่อพระราหูเป็น Eight House กับเราแบบนี้ ควรที่จะพบแพทย์ตรวจร่างกายครับ ควรที่จะลงทุนกับการแก้ไข รายได้คือควรที่จะปรับรายได้ให้กับลูกน้องลูกจ้างในองค์กรตัวเองครับ เพื่อให้สภาวะมันได้ไหลลื่นนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่หันมาปรับทั้งสุขภาพตัวคุณไม่ได้หันมาปรับทั้งสุขภาพโครงสร้างธุรกิจของคุณ ช่วงเวลาแบบนี้ มันก็จะมีผลร้ายในอนาคตโดยเฉพาะในเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสี่ แต่มันต้องเป็นเหตุที่เกิดในปักแรกและปักที่สองของเดือนธันวาเพราะพระราหูเพิ่งย้ายใหม่ๆ และเกิดขึ้นหนักที่สุดกับชาวราศีสิงห์ครับ นั่นคือข้อมูลที่นำมาฝากกันนะ ก็คงเป็นที่เดียวที่พูดกันตรงๆแบบนี้หวังว่าพวกเราจะติดตามกันเรื่อยๆนะครับใครอยากรวยรู้ฟ้ารู้ดินไว้ได้เปรียบนะครับก่อนทำการค้าถามฟ้าปรึกษาดินนี่เรื่องจริงกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันไว้สั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งกันไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่คอมเมนต์มาทักทายกันทุกท่านเลยผมแอบมาดูตลอดเลยนะครับ วันนี้เอากิมตุ้งมาให้ชม คนไทยก็เห็นแล้วก็รู้เลยเรียกว่าตำลึงทองนะฮะแต่อันนี้ทำจากทองคำแท้นะ หาซื้อได้ที่ห้างทอง Bangkok Golds ทุกสาขาทั่วประเทศครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าปักสุดท้ายของปีมีเซอร์ไพรส์หลายเรื่องครับสวัสดีครับ